สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ โอ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean Thank you. โอ้ยเป็นหวัดอะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ สวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Love love. Hello everyone for watching. Thank you so much. โอ้ยปวดขาพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ6 ล้านดวงใจพี่น้อง ขอบคุณทั้ง6 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟสวัสดีค่ะ6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC สุคนทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่ยูขอบคุณ AI. Thank you so much for watching. Thank you. Welcome the my house Duangduean Thank you. ขึ้นอีกบ้านหนึ่งไปก่อน ขึ้นแล้วสิได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเลย โอ้ยอุ้ยยุงตัวใหญ่นะคะนี่บินไปแล้ว มันขึ้นกับยุงกัดว่าซั่นมันนี่ก็ยุงกัดอีกแล้ว ยุงกัดพี่น้องยุงกัด ยุงกัดคักกัดแน่ สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง1 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะ Hello everyone for watching thank you so much สวัสดีค่ะ คุณข้าวหอมออนทัวร์ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อ2 ล้านดวงใจ น้อง